สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้น้ำมีมีด หลวง พ่อลุ่ง กับหลวงพ่อเดิมมาเผยแผ่พุทธคุณให้ท่านทุกท่านได้รับชมอีกแล้วนะคะวันนี้เรามารับชม หลวงพ่อลุ่งก่อนนะคะ นี่ค่ะด้ามรวมฝักแปดนิ้วค่ะ ด้ามไม้ฝักไม้นะคะทุกท่านด้ามไม้ฝักไม้เฉพาะ ใบ ใบ สี่นิ้วไม่ถึงห้านิ้วดีนะคะทุกท่านไม่ถึงห้านิ้วดีเนาะ ค่ะอันนี้หลวงพ่อลุ่งนะคะทุกท่าน ตรงที่รัดนี้เหล็กนี้หลุดนะคะ อันนี้หวายทำออกมาใหม่นะคะ ให้ช่างทำออกมาใหม่ ค่ะ น้ำไม่ได้ทำนะคะที่รับมาก็จะเป็นอย่างนี้แล้วที่ที่ได้มาจากเจ้าของเก่าเขา ก็จะเป็นรอยเขาสั่งทำแล้วนะคะ อันนี้มีดหลวงพ่อลุ่งยุบต้นๆนะคะ เรามารับชมทางในกันเนาะ แห้งแกร่งแต่หวายนี่ใหม่นะคะทุกท่านในรอยรอยไอ้เหล็กที่รัดนี้ชำรุดนะคะ ค่ะ ลายโผล่ครึ่งใบนะคะลายโบราณ ค่ะมีดนี้ผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะ อันนี้ด้วยรัดด้วยทองฝาบาทค่ะ กัน ค่ะไม่โยกไม่คอนค่ะ ยังแข็งแรงอยู่ค่ะยังไม่โยกไม่คอนเห็นอย่างนี้นะคะอันนี้ยุบต้นๆนะคะพี่น้อง ค่ะ มีดก็ เป็นลายโบราณยุบต้นๆดูแล้วผ่านการใช้งานมายาวนานนะคะ ค่ะ โพครึ่งใบนะคะโพครึ่งใบ นี่ค่ะใบมีดเก่าแก่ สันมีดก็จะหนานะคะทุกท่าน ผ่านการใช้งานมายาวนานค่ะ ความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะคะทุกท่าน ค่ะ ปราบพวกผีปีศาจ ก็ลมพัดลมเพหรือว่าคนโดนของนะคะ ท่านใดสนใจ อยากบูชาไว้ติดตัวติดบ้านติดกระเป๋านะคะหรือว่าเดินทาง ไปไหนมาไหนนะคะทุกท่าน อธิษฐานจิตแล้วก็เอาใส่กระเป๋าไปนะคะ ขับรถ กลางค่ำกลางคืนหรือว่าเราจะเดินป่าเดินเขาไปเที่ยวนะคะทุกท่าน ค่ะลมพัดลมเพกันพวกผีปีศาจกัน สิ่งที่ไม่ดีจะเข้ามานะคะทุกท่าน นะคะ สนใจก็ติดต่อสอบถามน้ำมาได้นะคะ ค่ะเบอร์ไลน์เบอร์โทรเบอร์เดียวกันนะคะทุกท่าน นี่ค่ะเก่า ยุบต้นๆเลยลายโบราณนะคะโพครึ่งใบค่ะ ค่ะผ่านการใช้งานมาแล้วยาวนาน ความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนี้แบบ พุทธคุณของท่าน ศิษย์พี่ศิษย์น้องกับหลวงพ่อเดิมนะคะทุกท่าน อันนี้ หลวงพ่อเดิมค่ะด้ามรวมฝัก ด้ามรวมฝักเก้านิ้ว เลยนิดหนึ่งนะคะทุกท่านเฉพาะใบมีดก็ ห้านิ้วกว่าๆนิดนึงนะคะ ห้านิ้วกว่าๆนิดนึงเนาะค่ะ ค่ะ ด้ามงานะคะทุกท่านด้ามงามีดมีดสองกษัตริย์นะคะ นี่ค่ะหน้ากับเงินนะคะทุกท่าน มีดสองกษัตริย์ ค่ะความเก่าความแก่ความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลัง ค่ะ งาเก่างาแก่นะคะทุกท่าน ดูงาแก่จะฉ่ำอย่างนี้เลยค่ะ ฉ่ำสีสีเอ่อ ออกเงาเป็นน้ำผึ้งหรือเป็นต้นเทียนเลยนะคะ มีดสองกษัตริย์นะคะ ท่านใดสนใจหรือว่า อยากบูชา บูชาหลวงพ่อเดิมไปติดบ้านนะคะไปบูชาไปไว้ที่หิ้งพระหรือว่าที่ร้านนะคะ สอบถาม ติดต่อน้ำมาได้นะคะ ค่ะ พกพาใส่กระเป๋าไปไหนมาไหนเดินทางใกล้ไกล เดินทางกลางค่ำกลางคืน หรือว่าจะ ไปค้าขายตามตลาดนัดหรือว่าเรามีร้านนะคะทุกท่าน เราพก ใส่กระเป๋าเราแล้วก็ อธิษฐานจิต ไปไหนมาไหนรอดปลอดภัยนะคะทุกท่านรอยนี้ค่ะอันนี้ลายน่องสิงนะคะทุกท่านรอยร่องเลือดนี้ลึก ค่ะนี่ลายกระหนก กระหนกดอกไม้นะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ ลายน่องสิงอันนี้ก็เป็น เงินนะคะทุกท่านที่ปิดไว้ตรงนี้นะคะไม่สั่นไม่คลอนค่ะ ไม่สั่นไม่คลอนนะคะทุกท่าน ท่านใดมองหาอยู่นะคะมีดเล่มนี้สวยงามมากนะคะ ความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ สำหรับพกพานะคะไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กนะคะทุกท่านไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กมีสองกษัตริย์นะคะ พุทธคุณท่าน ศักดิ์สิทธิ์ ไม่แพ้กันเลยนะคะทุกท่านศิษย์ศิษย์พี่ศิษย์น้องนะคะหลวงพ่อลุ่ง หลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกวยหลวงพ่อกันนี้นะคะ ศิษย์พี่ศิษย์น้องนะคะทุกท่าน ครูบาอาจารย์เดียวกันค่ะ ท่านใดมองหาอยู่นะคะ ทักทายโทรมาหาน้ำนะคะ ทุกท่าน โทรมาหาน้ำได้เลย ค่ะสุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอค่ะกราบขอขอบพระคุณทุกท่านมากค่ะ เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ